คุณอั้มพชราภานะครับนักแสดงนะครับศิลปินดาราเบอร์หนึ่งของเมืองไทยแกยังโดนเลยนะ
อืม
ซื้อของไม่ตรงปกเคยโดนกันแล้วหรือยัง
อ่า
เคย
ยังไง
เคย
เออ
เคยเอาเป็นว่าเคยอะ
ของมันไม่มีคุณภาพอ่ะเราเห็นตอนรีวิวตอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
แต่พอมันก้องแก้งก้องแก้งอ่ะ
นี่คุณอั้มก็บอกว่าเขาไปสั่งซื้อตู้นะตู้ออนไลน์ตู้4ชั้นมาสุดท้ายคุณอั้มได้ยังไงไปดูคลิปครับ
สั่งชั้นนะคะ สั่งชั้น
นี่มึงต้องเอานี้
สั่งตู้สั่งตู้สั่งตู้เฮ้ย4ชั้นน่ะเราก็นึกว่าใหญ่เนี่ยมา ออกมาเดี๋ยวลุกนี่ยังไม่ถึงเข่าเลย
ไม่ตรงปกนะคะ ไม่ตรงปก
เรานึกว่าจะเอามาใส่แบบถุงอุปกรณ์ปุ๋ย
อารมณ์ดีคุณอั้มนี่เป็นคนน่ารัก
สั่งชั้นนะคะ
น่าร
จริงๆนะ
สั่งชั้น
ัก
น้องหลีลองหัวเราะหน่อยสิ
สั่งตู้สั่งตู้สั่งตู้
มันได้จริงๆกับอารมณ์ข่าวเนี้ย
4 ชั้นน่ะ
เออแต่ข่าวนี้ขำจริงอ้ำก็ไม่รู้คนขายก็ไม่ผิดนะ
เราก็นึกว่าใหญ่เนี่ยมา ออกมาเดี๋ยวลุก
ใช่ไหม
จะบอกคนขายหลอกขายเปล่าไม่ใช่นะ
นี่ยังไม่ถึงเข่าเลย
คือเดิมทีเนี่ยคุณอั้มบอกว่าสั่งซื้อตู้มาตู้ใหญ่หน่อย4ชั้นจะมาใส่อะไรมาพวกถุงปุ๋ยอะไรแบบนี้ได้แบบนี้มาคุณอั้มบอกว่าเอ๊ะจะไปใส่อะไรดีนะ
ก็ถ่ายรูปลงไม่ได้เห็นไซส์ไงว่าไซส์เท่าไหร่หรือเขียนไว้แล้วคุณอ้ำไม่ได้ด
อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะซึ่งคุณอั้มก็เลยโพสต์ไปนะครับบอกว่าสบายใจละค่ะขนาดอั้มยังเจอเลย
ู
คุณอั้มก็อารมณ์ดีนะ
ค่ะ
ครับผม
โอ้ยคนไทยอารมณ์ดีแหละถ้าไม่มีเรื่องเครียดอ่ะ <laughs> โอ้ยชาวเน็ตนี่เวลาเปลี่ยนเรื่องเครียดให้กลายเป็นคำพูดที่ตลกก็มีมาแล้ว
นะ